แดงด้วย คมเพชรลูกพระบาท
ครับ อ่าก็มีอัดฉีดครับให้กับทางด้านของแรมโบ้มรัตนบัณฑิตนะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับโดยทีมงานของเซฮุนะครับเมื่อสักครู่นี้แจ้งให้ทราบนะครับอ่ะมาติดตามชมกันต่อนะครับ บนเวที ทางฝ่ายแดงครับแรมโบ้ฟันศอกขวานะครับงัดเข้าไป จังหวะฟันศอกขวาไปอีกทีหนึ่ง แม่ศอกสั้นครับอาวุธอันตราย ขณะที่ยอดคมตัก วันนี้ใหญ่ครับกดกดแขนนะครับกดให้อยู่ อ่าหมายมั่นปั้นมือนะครับเตรียมที่จะล้างแค้นให้สำเร็จมาติดตามชมครับยกที่สามแล้ว
ดูความฟิตครับดูกล้ามเนื้อ ทางด้านของยอดคมตัก
โอ
นี่ครับพัก้ แม่หักเหลี่ยมนิดเดียวครับ ลูกนี้เก่งมาก
ครับ
ตัดล่างสวยครับแรมโบ้ขยับเดินอ้าวเข้าไม่ถึงตัวครับ แรมโบ้นี่เป็นประเภทดีเซลเลยครับเครื่องร้อนช้าหน่อยครับ
อ่ะเดี๋ยวดูครับ จะคงราคาหรือจะลดลงครับแต่ว่านาทีนี้ต้องมาแล้วครับแรมโบ้ ถ้าเป็นปืนกลก็ต้องกดยอชอยิงชุดแล้วเพชรปตอช้าไม่ได้ครับ ผู้ผู้กองยอดอ่าผู้หมวดยอดต้องสั่งลุยแล้ว เอ็ม สิบหก โบกแล้วทีมเพชรปตอ ตีได้ไหม แม่แกช้าเหลือเกินครับวันนี้ สู้จังหวะโยนเข่าตั้งหวักตั้งแทงของยอดคมปตักไม่ได้นะครับ เดี๋ยวดูครับกว่าจะถึงตัวดีต้องโดนอะไรก่อนหนึ่งทีครับ โดนไม่โดนดูครับโดนไม่โดนคุณเป๊กซ้ายอ่ะโดนแล้ว
แม่จังหวะซ้ายครับยังไม่ถนัด แม่แต่ทรงดีตั้งรับอยู่นะครับแลมโบ้แทงเข่าขวานะครับเร่งไปเรื่อยๆบุกเข้าไปครับแลมโบ้ แลมโบ้เพชรปตอหรือมรัตนบัณฑิต เติมเกมลุกให้เต็มครับต่อยขวาไปทิ้งโดนซ้ายเอาเกี่ยวโอ้โห แม่กลัวโดนครับหล่นก่อน
ลูกนี้จับขาแล้วก็ยกขึ้นนะครับ ซ้ายยังไม่ออกครับ ติดเบรกไปอีก แรมโบ้นี่เอาไงดีครับ แกก็ไปแบบเรื่อยๆมาเรียงๆครับยังไม่เร่งครับแรมโบ้ ขยับกางเกงไปมาด้วยครับอึดอัดครับเอาโดนกวาดล่างเอาตี แรมโบ้ มาขวางหน้าไว้ แทงซ้าย เอาแล้วครับเสียงเชียร์มา แม่ได้สองทีครับ ยังไม่ต่อเนื่อง
จะรอฉายชุดเดียวเลยหรือเปล่าครับ อ่ะจะเป็นสองเรื่องควบหรือฉาย นาทีเดียวยกหน้ายกสี่ ได้ไหม อืมยอดคมตัก ได้ลูกขยันในลูกชัดเจนครับแรมโบ้ได้ลูกหนักช้าหน่อยนะครับ อ่าครับ อะไรจะเกิดขึ้นครับแตะแตะน่วม ได้ระยะซ้ายทีหนึ่ง แม่เตะไปกับแรมโบ้ก็ไม่สะเทือนนะครับขยับเข้าไป อาจจะช้าหน่อยครับแม่เริ่มมาเริ่มมาครับ
ตามลุ้นกันต่อนะครับแรมโบ้เคยชนะมาครับ วันนี้เจอแข้งซ้ายเยอะไล่แขนดูเหลี่ยมครับ สู้ด้วยเหลี่ยมตัวยอดคมตัก หรือว่าศักดิ์สุริยาครับชาวโคยุไฮอินสุแทงด้วยซ้ายแม่ยกนี้ออกมากขึ้นครับศักดิ์สุริยาเตะซ้ายศอกซ้ายแรมโบ้บูแล้วครับ เอาละครับเข้มข้นเร้าใจระทึกใจตี ตีมาตีคืนก็หักก็มาหักไม่ลงโดนซ้ายแข้งขวาได้
มาจังหวะเหน็บด้วยขวานะครับของแรมโบ้ เรียกเสียงเชียร์เลยครับขวาไปทีครับโอ้โหเตะตั้งกำแพงได้จริงเตะขวางนะครับ มานี่ครับเตะแล้วคา เตะหนูดันแทงไปทีนึงครับเอากระชากมาตี ยอดคมตักมาจะเกาะนะครับจัดเกาะแต่ยังตีไม่ได้
อ่าครับไม่โรมรันพันตูไม่สยายปีกไม่ตะลุมบอลยกนี้ไม่รู้จะทำยกไหนแล้วล่ะครับ แรมโบ้ ชุดเดียวไหม ยอดคมตักบังไว้ ต่อยท้องลำตัวขอเอาดื้อๆจิ้มคืนครับ ไม่หนีนะครับยืนยันกันไว้ ยืนยันด่วนที่สุดการขอครับแม่เจอศอกซ้าย อ่าครับพวนมาพัวพันแล้วมุมระฆัง ชัดไม่ชัดคุณพิเชษ
เล่นของสูงครับเมื่อสักครู่นี้ ใส่กันต่อครับครึ่งยก อ้าว ตีขวาโอ้โห นี่นะครับเหลี่ยมสุดท้ายอยู่ที่ยอดคมปตักครับ ได้เหลี่ยมช่วยเยอะครับหลายจังหวะ รบเสียงเฮไปได้ครับอ้าวขวาซ้ายอ้าวขวาคืน แรมโบ้ชวนทะเลาะตื้อต่อครับอ่าโดนเฉยเฉยครับ แต่ชื่อแรมโบ้มันบูเอ้า อ่าแหม่แทงเสยเลยครับ
มาในช่วงของท้ายเกมครับยกสี่ครับนาทีนี้ต้องระทึกแล้วครับร่วมลุ้นกันมวยนี่ครับฟันศอกขวาแทงเข่าขวาแลมโบ้ฮึดกันไปทีครับรุ่นนี้ไม่ต้องสอนกันแล้วครับมาลุยอย่างเดียว ค่อยบ่ยันบ่ยันมาบ่ยันไป ไม่ต้องตรวจบัตรลุยบ่ยันซ้าย โอ้โหตั้งกำแพงหน้าไว้ครับเอาตีเข่าขวาในไปดีกระชากมากระชากลุยหล่นโอ้
อ้าว
แม่กระตุกเสือ
แม่ กำลังจะเติมจะเติมโดนกวาดล้มอีกแล้วครับ นี่ครับไม่ผิดกติกาครับลูกแบบนี้ ใช้หลังเท้าเตะกวาดรวบนะครับ ไม่แบบเคียวเกี่ยวข้าวหรือก้าวขาวางแล้วดันล้มนะครับ ขี่ไปเรื่อยๆครับต่อยท้องต่อยหน้าโดนซ้ายอีกแล้วซ้ายอีกแล้ว แรมโบ้เอาช้าหน่อยหนักเร็วต้อง speed แล้ว รีบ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 รถเมล์จะออกท่าแล้วคุณพิเชษรีบรีบ
เอาแม่ รีบไประวังจะลนลานนะครับ เดินต่อครับข้างล่างบอกเร็วเร็วโดนไปชนแข้งซ้ายครับเอ้าโดนพลิกเลียงเอาข้างนิดนึง
ผมแฝกสิทธิ์ดุสิตด้วยครับทีมงานพลังใหม่อ่า
อีกสามนะ อีกสามนาทีครับยกสุดท้ายคู่เอกครับ แรมโบ้กับ ยอดคมตัก แดงเคยชนะมาครับคว้าแชมป์ประเทศไทยซ้าย ซ้ายขาครับ อ้าวแรมโบ้ห่ม กอดคอมามา อันนี้ถือว่าได้คนละทีครับ
อ่ะ
ได้แข้งซ้ายแล้วก็แรมโบ้มาได้ห่มตีด้วยขวาก็โดนเข่าลอย เอาแล้วครับแม่ตอนนี้เล่นเกมยึกยักแล้วครับแรมโบ้
มาจังหวะเตะขวานะครับมาทีมงานเสฮู้คองตันนะครับมา อัดฉีดทางด้านของแลมโบ้นี่หนึ่งแสนบาทนะครับโดยบังมัดคองตันนะครับมาบังมัดนี่สายตรงเลยทีเดียวเอา อ่ะแลมโบ้หนึ่งแสน ต้องคุมไม่อยู่ดันแทงเข้าซ้ายเตะซ้ายครับยอดคมตักเตะซ้ายไปยิง
โอ้ แม่โดนลูกนี้เสียทรงไปนิดหนึ่งครับทางด้านของแรมโบ้ อ้าวชี้มาชี้ไปชี้ไปชี้มายังไงครับยังดูได้ยังไงคุณพิเชษดูแล้วยังไงครับ
นี่นะครับ แม่พอเกมมันคู่ขี้สูสีนี่ก็
อ่า อ้า
อ้า
ว
วลูกนี้หักสวยครับ
นี่แหละครับ นี่ครับนี่แหละครับมวยห้ายกจะเป็นอย่างนี้แหละครับ ทรงเดียวดอกเดียวตีนเดียวอาการเดียวบางทีบางครั้งเสียทรงได้อ้าวอ้าว
ซ้าย เอา ซ้าย ได้บ้างไม่ได้บ้างครับแรมโบ้ตัดล่างเมื่อสักครู่นี้กลับมาคุมเกมเลยครับ ซ้ายทีหนึ่งซ้ายอย่ารับเยอะนะแรมโบ้แน่ต้องโต้บ้างนะครับ ตัดล่างไปทีเดียวนะครับ อ่ะชำเลืองมองเวลาด้วยครับ เวลานับถอยหลัง ยอดคมตักลากแข้งซ้ายมาซ้ายไม่เข้าอ้าวอยู่ที่มุม เข้าลอยอ้า
ไปเข่าลอยแล้วไม่โดนนะครับตัวเองเสียรางวัดล้มลงไปเสียลุกเสียทรงเลยคุณพิกกี้
มา โอ้โห มาจังหวะนี้มันเสียหายมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ยอดคมตักไปกระโดดเข่าลอยนะครับ มาถึงไม่โดนอาวุธนะครับแต่ว่า จังหวะมันพลาดไปหมดนะครับคุณโนครับ
พยายามจะเร่งขึ้นมาครับยอดคมตักมานี่แหละครับ อย่างที่เรียนย้ำครับดอกเดียวทรงเดียวอาการเดียวกิ๊กเดียวนี่แม่ยุ่งเลยครับ มวยไทยห้ายกจะเป็นอย่างนี้ครับ ในรูปของห้า สี่ สาม สองนะครับ เรียนกันตรงๆแบบนี้นะครับคุณพิเชษฐ์
กรรมการนี่ก็กำลังหาตัวชนะพอดีนะครับแม่เป็นล้มสิครับ
เออเออเออ โอ
ยอดคมตัก้ แม่ดูครับดูอากัปกิริยาของทีมงานฝ่ายแดงนะครับ ค่อนข้างจะมั่นใจครับค่อนข้างจะมั่นใจเลยครับ โอ้โหนี่ครับ แรมโบ้นี่มาแรงแซงโค้งเลยนะครับ อาจจะแซงโค้งแล้วเข้าเส้นชัยได้หรือเปล่า รอนิดนึงครับอีกสิบวิ
แม่ถ้าถ้า
อยู่ที่กรรมการครับ
ถ้าได้รับการชูมือฝ่ายแดงนี่โบนัสอื้อซ่าเลยคุณพิเชษฐ์ อ่าเอาไปฉลองกับครอบครัวปีใหม่พอดีนะครับ
น่า
แม่ยอดคมตักก็ทำดีมาตลอดนะครับแม่แล้วดูภาพสุดท้ายครับ ชกกันจนเป็นเพื่อนกันเลยแหละครับ อืมอ่ะเดี๋ยวไปลุ้นครับออกหน้าไหนครับคุณพิเชษเชิญครับ
อ่ะกรรมการนรินทร์ผ่องฮิรันนะครับ รับใบคะแนนแรกจากปรเมศตึกดีไปที่ธงชัยกิจดำรงมิตรกุลแล้วก็สาตาสุภาใสท่านสุดท้ายนะครับ ก็ ชูมือให้ฝ่ายแดงครับแรมโบ้มรัตนบัณฑิต หรือเพชรปตอครับย้ำแค้น